นี่คือบอนสีแววมายุรานะคะ หลังจากที่เราเนี่ยทำการแทงหัวเขานะคะ เขาก็แตกกอออกมาดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เราแทงหัวเขาไปเมื่ออ่า ปีที่แล้วเลยนะคะ หลายเดือนแล้ว จนเขาเป็นพุ่มเป็นกอสวยแบบนี้เนี่ย เราก็ต้องหมั่นบำรุงดูแลเขานะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางเขาค่ะ เมื่อนำต้นออกอ่ะเนี่ยก็ต้องค่อยๆนำออกจากกระถางนะคะ แล้วก็นำมาจุ่มน้ำล้างรากค่ะ เห็นไหมคะ เขาแตกออกมาเป็นกอเป็นพุ่มสวยมากๆนะคะ สังเกตนะคะว่ารากเขาเดินดีมากๆ แล้วก็ไม่มีหัวไหนเน่าเลยค่ะเพื่อนๆ ล้างรากเสร็จก็นำมาปลูกใหม่นะคะ เราใช้กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางเหมือนเดิมเลยค่ะ ดินในวันนี้นะคะเป็นดินร่วนค่ะ ผสมกับใบก้ามปูตากแห้งค่ะ ใบก้ามปูของเราเนี่ย ตอนเราตากแห้งนะคะ เราก็ได้ทำการราดรสจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วยค่ะ พอเขาตากแดดจนแห้งกรอบก็นำมาผสมดินนะคะ ใช้ดินหนึ่งส่วนและใบก้ามปูสองส่วนค่ะ ก็จะเห็นว่าใบก้ามปูตากแห้งเรามีอัตราส่วนเยอะกว่านะคะ เติมดินลงไปเกือบถึงครึ่งกระถางค่ะ แล้วก็วางต้นลงไปค่ะ นี่นะคะเป็นกอแบบนี้เลย แล้วก็จัดการเติมดินให้เต็มนะคะ กลบดินให้เต็มค่ะสำหรับบอนสีที่เป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ ที่เขาแทงหลอดแตกหน่อมาเยอะๆเนี่ย เราต้องคอยหมั่นดูแลเขาค่ะ ว่าดินเนี่ยยุบไหมนะคะ ถ้าดินยุบเนี่ย หรือว่ารากทะลุกระถางแล้วเนี่ย เราต้องทำการเปลี่ยนกระถางค่ะ หรือว่าดินแฉะไหมนะคะ เพราะถ้าปล่อยให้ดินแฉะก็จะเกิดการหัวเน่าได้ค่ะ นี่นะคะ คอยเปลี่ยนกระถางเขาเรื่อยๆค่ะ เวลาที่ดินยุบนะคะ เราก็บอกไม่ได้ว่าจะต้องเปลี่ยนกระถางเนี่ยอ่าเดือนละกี่ครั้งนะคะ ต้องคอยสังเกตดูจากดินค่ะว่ายังมีใบไม้อยู่ไหม มีสารอาหารอยู่หรือเปล่า ดินแฉะไหม ดินเหนียวไหมนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใส่ปุ๋ยค่ะ เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ หรือว่าสูตรการบำรุงที่เราเคยทำคลิปไปนะคะ อย่างเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าชูรสนะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ต้นโตนะคะ ต้นใหญ่ใบใหญ่ เป็นกอสวยตลอดทั้งปีเลยค่ะ เมื่อเราทำการปลูกใหม่เป็นกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องค้ำก้านเขาค่ะ แล้วก็รดน้ำก่อนจะนำเข้าตู้อบนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ บอนสีของเพื่อนๆเนี่ยก็จะ แตกกอนะคะ แล้วก็เป็นกอเป็นพุ่มสวยตลอดปีเลยค่ะ แถมยังมีต้นลูกให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถแยกออกไปขยายพันธุ์ได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย